ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามีคุณแม่สายสตรองนะคะเธอมีลูกแฝดห้าคนอยู่ในครรภ์ของเธอนะคะแล้วก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัยด้วยแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเธอทุ่มเงินไปสิบล้านนะคะเกินด้วยนะคะที่จะได้ลูกของท่าน <laughs> ของเธอมาเนี่ยนะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณจิตรการแก้วงามหรือคุณเกียวนะคะคุณเกียว
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เกียว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ห้าคนน่ะ
ฟังแม่ผัดไทยเกริ่นอยากรู้เหลือเกิน
ใช่
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปถึงลูกแฝดห้าคนอยากให้เล่าย้อนมาก่อนว่าจริงๆตั้งใจอยากจะมีลูกสักกี่คนหรือว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรไหมทำไมอยู่ๆถึงกลายมามีลูกแฝดถึงห้าคนคะคุณแม่
ค่ะจริงๆตั้งใจมีลูกแค่คนเดียวค่ะแต่ก็มีภาวะที่มีบุตรยากนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ในช่วงมดลูกแล้วก็สามีค่ะค่อนข้างมีอายุค่ะ
อ๋
ก็เลยไปพบแพทย์ค่ะ
อ๋อ
อ
ก็ตอนที่มีบุตรยากแล้วยังไม่ได้พบแพทย์เนี่ยรอมานานไหมคะรอมากี่ปีคะ
นะคะ
อืมอันนี้คือจะบอกว่ารอไม่ได้แล้วค่ะด้วยด้วยความที่สามีเราอายุเยอะ
อ
และเราเป็นครอื
อ๋อ
ม
บครัวคนจีนนะคะ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะมีแบบมีหลานเร็วๆให้คุณ
คือ คือทำเลยไปหาคุณหมอเลย
ค่ะก็เริ่มจากการทำฉีดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะไปนับ
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
วันอะไรตามที่คุณหมอบอก
อืม
จากนั้นพอไม่ได้เราก็เริ่มทำอิกซีเลยค่ะ
อิกซี่นี่คืออะไรคะคุณแม่คะ
ก็เป็นคล้ายๆกับกริปอะค่ะแต่ว่าในการนำเอ่อสเปิร์มนะคะผสมกับไข่ให้เป็นตัวอ่อนก่อนค่ะแล้วก็ฝังเข้าไปเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อผสมข้างนอก
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยฝังเข้าไป
แล้วฉีดเข้าไป
ค่ะ
วิธีนี้ก็ไม่ย่อยนะแพงนะ
อ๋อ ใช่แพงมาก
ใช่ไหม
ก็พอตัวอยู่เหมือน
นะคะ
พอตัวอยู่เหมือนกันเนาะ
กันค่ะ ค่ะ
คุณแม่ทำอยู่กี่รอบคะ
อืม
เออทำมาสามรอบค่ะครั้งที่สี่ถึงจะติดค่ะ
อืม
ก็ด้วยหวังว่าจะมีหนึ่งคนเท่านั้น
อ่า
ใช่ค่ะ
คือตอนคุยกับคุณหมอก็อยากมีลูกสักคนเพศหญิง
ค่ะ
ค่ะ
เพศชายก็ได้อย่างนี้เหรอคะคุณแม่อ๋อ
ใช่ค่ะไม่ได้คิดเลยว่าคือตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะมีฝาแฝดได้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่า
ค่ะคือที่บ้านมีฝาแฝดบ้างไหมคะ
อืม
มีค่ะฝั่งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งสามีก็มีแฝด
โอ้เขามีทั้งมีแฝดอยู่แล
อ๋อมีสาย อ่ามีพั
้ว
ค่ะ
นธุกรรมนี้อยู่
อ่านะ
ค่ะ
ค่ะ
คะพออ่ะหลังจากสามครั้งใช่ไหมคะคุณแม่ที่ไม่ติดนะคะพอครั้งที่สี่อ่ะมีวิธีการอย่างไรบ้างคะก็ไปคือไปทำอิกซี่
ค่ะ ครั้งที่สี่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็ใส่ไปสามฟองเหมือนเดิม
อ๋อ สามฟลอคือปกติเนี่ยอยากมีลูกคนเดียวแต่คุณหมอเขาจะต้องใส่เผื่อ
ค่ะ
เผื่อ
ถูกต้องไหมคะคุณแม่
ค่ะใช่ค่ะ
เผื่อ
เผื่อก็คือบางคนก็อาจจะฟลุกติดแฝดแฝดคู่
อ่าฮะ
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะแต่แฝดคู่มันก็โอเคมันก็ปกติธรรมดาคนเขาก็มีกัน
ค่ะ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
นะคะ ค่ะ
ได้มาเท่าไหร่คะ
คุณหมอบอกว่าท้องแฝดสี่คนค่ะ
ค่ะ
อ่าแฝดสี่คนแล้วตอน
ก็รับรู้ไว้ละว่า
อ่า
ค่ะ
เรามีสี่คนนะ
หูยแต่สี่คนตอนนั้นก็เซอร์ไพรส์มากไหมคะ
เซอร์ไพรส์ค่ะแล้วก็นอนโรงพยาบาลเลยค่ะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเพราะว่าคุณแม่แพ้ท้องหนักมาก
อ๋อแพ้
ต้องให้น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
คือเรามีแค่คนเดียวนะท้องแบกท้องคนเดียวยังรู้สึกโอ้โหเหนื่อยมากแล้วตอนนั้นคุณแม่บอกว่าคุณหมอบอกสี่ดิฉันก็โอ้โห ก่ายหน้าผากเหมือนกันนะตอนนั้น
แต่ก็ดีใจใช่ไหมคะว่าทีเดียวเลยสี่
ค่ะดีใจค่ะ
เออ
ค่ะ
สี่นะจำไว้นะหมอบอกสี่นะแต่ผลปรากฏว่า
คนจีนชอบ อ่า
ตอนคลอดค่ะ
ตอนคลอด
ค่ะ
ก็คลอดครบออกมาสี่คนแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่ายังมีอีกหนึ่งคน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดยังเหลืออีกคนอย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วตอนคือซาวเนี่ยมันต้องมีการซาวหลายรอบอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่า
ทำไมไม่เห็นนะ
ท้องแฝดอย่างนี้คุณหมอต้องซาวบ่อยใช่ไหมคะ
ซาวทุกอาทิตย์ค่ะอาจจะเห็นแต่ว่าน้องเขาสลับตัวกันนะคะ
อ
ซึ่งตอนที่ซาวเนี่ย
ื
อ๋อ
ม
คุณหมอก็
เคลื่อนที่
เจ้าเล่ห์นักนะ
ใช่ค่ะคุณหมอก็อาจจะแบบว่าไม่ได้รู้ว่ามีห้าคนหรือว่าเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็
<laughs> ค่ะ อ๋อ
อาจจะเห็นรวมๆกันไปเพราะคุณหมอท่านนึงบอ
อืม
คือ
กว่าผู้หญิงสองชายสอง
ค่ะ โอ้กำลังดี
อะไร
อืม
เลยได้คู
อย่างเงี้ยก็สลับกัน่ไปค่ะ
แล้วแล้วคือคุณแม่ก็เตรียมของเตรียมเซตทุกอย่างว่าเป็นสี่
สี่
สี่ใช่ค่ะ
คน <laughs> แล้ววันนั้นเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากค่ะ
เซอร์ไพรส์แล้วตอนที่คุณแม่นอนอยู่หมอบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งนี่คุณแม่รู้สึกยังไงคะ
ตอนนั้นตกใจค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตกใจแล้วก็กังวลมากเพราะ
อ
ทำไมอ่ะ
ว่า
ืม
คือเราตัวเล็กใช่ไหมคะเราตัวเล็กแล้ว
อืม
แล้วแบบน้องแฝดสี่คนออกมาเนี่ยก็ตัวเล็กแล้วน้ำหนักค่อนข้างเล็กแล้วมาอีกหนึ่ง
อืม
คุณแม่แบบตกใจมากอุ้ยทำไงดีคุณหมอก็เตรียมของแค่สี่ทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ
รอสี่หมด
โอ้ย
ค่ะ
พอคุณหมอดึงออกมาคนที่ห้าค่ะคุณหมอบอกตัวใหญ่ที่สุดเลย
<laughs> แอบซ่อนไว้นี่มีภาพมีภาพให้โชว์อ่ะลูก
รู้สึกดีใจมากดีใจมาก
อืม
น้ำหนักเท่าไหร่คะออกมาห้าคนขนาดนี้
มีโลสามโลสี่โล
โอ้ยท้องใหญ่
โอ้ท้องใหญ่
ห้าค่ะ
มาก
มาก
น้องๆห้าคนรวมกันก็ประมาณเจ็ดโลค่ะไม่รวมน้ำค่ำนะคะ
เจ็ดโลก็เฉลี่ยเฉลี่ยคนละโลกว่าๆ
โล
ใช่ค่ะ
นิดๆก็ไม่ไม่ไม่นะไม่เล็กนะ
ค่ะ ไม่เล็กไม่เล็ก
โลกว่าๆอืม
ใช่ก็ถือว่าพี่ชายดิฉันก็ โลสี่
มาโตข้างนอก
ค่ะ
มาโตข้างนอกตอนนี้ใหญ่มากเลยค่ะตอนนั้นก็คือคลอดก่อนกำหนดโลสี่ก็ต้องเข้าตู้อบกันสุดฤทธิ์
<laughs> มาโตข้างนอก อืม
ค่ะ
ถามถึงความรู้สึกหน่อยตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเห็นว่าตั้งแต่สองเดือน
จ้ะ
ใช่ค่ะ
นอนโรงพยาบาลยาวๆเลยตอนนั้นนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนั้นก็บอกตรงๆว่าเราต้องหนึ่งต้องมีสติก่อน
ค่ะ
ว่าเรากำลังจะเป็นแม่คนแล้ว
อืม
อืม
เราต้อง
อืม
พยายามค่ะไม่ว่าจะแลกด้วยการที่เราไม่ได้เดิน
ค่ะ ค่ะ
จากปกติที่เราเคยต้องเดินออกไปไหนหรือทำกิจวัตรอะไรก็ตาม
อืม
ไม่ได้เดินเลย
แต่เราไม่เดินเลยค่ะแล้วเราก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็ตัวลูก
อื ม
อืมใช่
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนวิถีไปเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้อยู่แบบเราคนเดียวเหมือนเมื่อก่อนละเรา
ใช่ใช่ใช่นะคะ
ค่ะ
มีลูกลูกเรานะ
เสียสละเนาะ
คุณพ่อคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
อืมคุณพ่อเป็นไงบ้าง
คุณพ่อรู้สึกยังไงมาเอาตั้งแต่แรกเลยที่คุณพ่อทราบว่าสี่คุณพ่อเป็นไงคะ
ก็คุณพ่อดีใจมากคุณพ่อเขาก็ดูแลเราอย่างดีอะค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องขอบคุณคุณพ่อเพราะ
อืม เนอะ
อืม
ว่าคุณถ้าไม่มีคุณพ่อก็
กำลังใจสำคัญจริง
ใช่ก็จะไม่มีวันนี้ทั้งเรื่องการใช้จ่าย
สำคัญ อื
<laughs>
ม
ๆค่ะ
แล้วก็การเตรียมตัวอาหารอะไรให้เราก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ก็คุณแม่บอกว่า
ได้ทีมดี
ทีมดีทีมดี
ใช่ค่ะ
อืม
นะคุณแม่บอกว่าไป
แล้วพอพ่อรู้ว่าห้าล่ะพ่อรู้ว่าห้า
ค่ะ
โอ้ตกใจมากค่ะเพราะว่าวันนั้นก็
ทุกคนเตรียมเสียเนอะเข้าใจ
ใช่คุณพ่อถามคำแรกใช่ลูกผมใช่ไหมคนที่ห้า <laughs> เขาก็ดีใจมาก
<laughs> ทุกคนออกมาจากนี้นี่คะจะลูกใครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันแล้วงวดนั้นมีห้าไหม
ค่ะ เออ
มีค่ะงวดนั้น
นี่ไง
นี่ไง
ก็ออก
นี่ไงสงสัยอะ
เห็นคุณแม่แอบแอบเมาส์คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ถูกด้วยนะตอนที่น้องเกิดนะคุณผู้ชมค่ะทำเป็นเล่นเขาให้บุญให้โชค
ก็ไม่ หนูเชื่อไหมพี่คิดเลยนะว่าพยาบาลที่ดูแล
ก็ต้องถูกกัน
ต้องเฝ้าดูเรื่องนี้เหมือนกัน
อย่างน้อยก็ต้องเลขห้องอ่ะ ใช่ <laughs> ไหมคะวันนั้นออกเลยคะเลขห้องหรือ
ค่ะ เลขห้องค่ะถ้าจำไม่ผิดเลขห้องค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงเขาให้โชคจริงๆเห็นไหมคุณแม่เหนื่อยทรมานเขาก็ให้โชคคุณแม่และพี่ๆพยาบาลที่ดูแลเขาด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาพูดถึงลูกที่ออกมาห้าคนแล้ว
นะ จ้ะ ความหฤหรรษ์มาแล้ว
ความหรรษาค่ะ
หมดละ celebration is over ต่อไปจะเป็นแบบ
เอ อ เป็นยังไงคะ
ความ
คือตอนที่น้องคลอดออกมานะคะคุณแม่ก็สิ่งแรกที่ควรทำคือต้องมีน้ำนมค่ะ
อืม
แล้วมีไหมคะ
ตอนแรกไม่มีน้ำนมค่ะเพราะเราคลอดก่อนกำหนด
อ้าว
อืม
น้ำนมก็ยังไม่มาเราก็ต้องทำวิธีทางที่แบบว่าให้มีน้ำนมเยอะๆ
กระตุ้นนะ
อ่
ใช่กระตุ้น
อืม
า
เยอะๆเลยค่ะโดยการปั๊มนมทุกๆสองชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่มา
ดื่มน้ำขิงก็ทำไปประมาณเกือบสองอาทิตย์อะค่ะ
มามามา ค่ะ
ตั้งสองอาทิตย์นะ
กว่าน้ำนมจะมา
กว่าจะมาเออเหมือนกันตอนแรกๆก็ไม่มาปั๊มปั๊มปั๊มกันจนตายอ่ะปั๊มกันตายกันไปข้างนะไม่ได้หลับได้นอน
ใช่ค่ะ
แล้วหน่อยไหมกลัวลูกไม่มี
มา
ใช่ใช่ค่ะน้อยเพราะว่าน้องอยู่ในตู้อบใช่ไหม
กลัวลูกไม่มี
ใช่ค่ะ
คะ เราก็รู้สึกแบบเราช่วยเขาไม่ได้เลยเราต้องแบบทำยังไงให้มีน้ำนมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เพราะ
ค่ะ
แล้วน้ำนมแรกนี่ดีจริงๆ
ว่านมแรกของแม่
ค่ะ
ใช่แล้วปัจจุบันเป็นยังไงบ้างห้าคนคุณแม่ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยสนุกแค่ไหนคะ
อืม
ก็สนุกค่ะสนุกมีรอยยิ้มกับเขาไปทุกวันอะนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะรักกันทะเลาะกัน
ตีกัน
ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
หรืออะไรก็ตามใช่ค่ะเราก็เลยต้องแบบ
อืมโอ้นี่เห็นหน้าน้องๆสิห้าคน
ไหนดูซิ นี่เหรอ
ไปเนี่ยต้องมีต้องเป็นรถตู้เลยใช่ไหมคะคุณแม่
นี่กับคุณยายค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เอาคุณยายช่วยเลี้ยงด้วยต้องมีคนช่วยเลี้ยงแหละเอาตรงๆตอนแรกนะคะแต่ตอนนี้เห็นว่าคุณแม่สตรองมาก
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่เลี้ยงเองเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม ตอนนี้น้องกี่ขวบแล้วคะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงหนีหมดเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้แปดขวบ
อ๋อเคยมีพี่เลี้ยงเคยมี
ใช่ค่ะ
อืม
พี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยงหนีทำไม
ก็คือเขาอาจจะแบบว่าปวดหัวนะคะเรา
คูณห้าเนาะ
เราก็เลยต้องเลี้ยงกันเองมีคุณตาคุณยายมาช่วย
อ
อ่าฮะ
เลี้ยืงถ้าเวลาไปเที่ยวเราก็
มอันเนี้ยกำลังสำคัญ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะเราได้เรียกครอบครัวเราได้ไปเที่ยวพร้อมกัน
อ่า
แต่ก็ดีนะเยอะๆสนุกสนานนะ
ค่ะ อบอุ่น
ค่ะ
ยิ่งพอลูกโตยิ่งสนุก
ตัวเอง
ตอนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย
แต่ละคนนิสัยแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างนะคะเขา
อ่
อือฮึ
จะมีบุคลิกของแต่ละคนค่ะ
า มีชื่ออะไรบ้างคุณแม่
ค่ะ
ชื่อน้องเอวี่
อืม
เป็นผู้หญิงน้องแอลลี่ก็เป็นผู้หญิงคู่นี้เป็นแฝดแท้ค่ะ
ค่ะ แอลลี่
ค่ะ
แอนดู
อ๋อน่าจะเหมือนกัน
เอ็ดเวิร์ดเป็นผู้ชายเป็นแฝดแท้ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
อ่า
แล้วก็น้องสุดท้ายคือน้องเอมม่าค่ะ
เอมม่าสุดท้ายที่เห็นว่าคนหลังสุดน้ำหนักเยอะสุดและแสบสุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นเลย
โอ้โห
เวลาเวลาลูกทำให้หนักใจทำยังไงหมายถึงว่าเด็กอ่ะมันต้องมีวิธีหลอกล่อเราจะโมโหอะไรก็ไม่ได้นะต้องคุมอารมณ์ดีๆมีไหมคะวิกฤตนี้แบบว่าแม่ไม่ไหวแล้วนะภูเขาไฟ
อืม อ
มีค่ะ
เจ็ดลูกระเบิดอย่างเงี้ย
่า
มีค่ะช่วงห้าขวบหกขวบอะนะคะ
อ่า
ซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่พี่เลี้ยงไม่อยู่แล้ว
อ่า
เริ่มจะไม่อยู่
อืม
คุณแม่ก็
ลุยเอง
ก็แตกเหมือนกันค่ะอารมณ์ก็ค่อนข้าง
อืมทำยังไงคะ
ตอนนั้นก็รู้สึกเครียดค่ะเพราะว่ามันก็มีการที่เราทำโทษเขาหรืออะไรอย่าง
อ
อืม
เงี้ย
ืม
ซึ่งคุณยายก็จะคอยเตือนสติว่าตอนฉันเลี้ยงเธอฉันไม่ได้ตีเธอนะ
นี่ไง
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้อง
อืม
โอ้ยน่ารัก
ทำยังไงคราวนี้เราเราก็ไป พบหมอ
หัดดูสิคะ
ค่ะ
ไปคุยกับคุณหมอ
อืม
ไปเข้าวัด
อืม
ไปหาแม่ชี
โอ
อ๋อ้ช่วยหลายๆ
บ้างอะไรเงี้ย
ต้องรีต้องเซตตัวเอง
อย่าง อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
รออืม
หัดดูสิอยากให้เห็นใส่รถเข็นสมมติไปโลตัสเนี่ยจับใส่รถเข็นให้หมดเลย
ไหน ไหนอะ
เนี่ยค่ะแล้วก็เข็นไปเอาแฝดแท้หน้าเขาก็จะเหมือนกันอุ้ยน่าเอ็นดูอะตอนนี้กี่ขวบคะคุณแม่
โอ้ลูกน่าเอ็นดูมากเลยอะ
ตอนนี้แปดแล้วค่ะแปดขวบอยู่ปสามแล้วค่ะ
แปดขวบนะคะอ๋อตอนนี้ก็จะเบาหน่อยเพราะว่าเขาเริ่มพูดรู้เรื่องช่วยตัวเองได้ดีนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โห
แล้วคุณแม่มีวิธีเลี้ยงลูกยังไงต้องไม่ตามใจใช่ไหม
คือจะบอกว่าเราก็ต้องดูสถานการณ์นะคะ เด็กว่าถ้าเขาอยากจะไปเที่ยวกับเราต้องมีข้อตกลงกัน
ค่ะ อืมต้อง
อืม
อ่ะ
คุยกันก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ต้องเจรจาคุยกันว่าวันนี้เราจะไปไหน
อืม
แล้วลูกจะได้อะไรบ้างในส่วนนี้
นี่ไงตกลงก่อนอืม
ใช่ค่ะเพราะถ้าเราไปพูดกันหน้างานเด็กเขาจะงอแงแล้วค่ะ
ไม่ได้ละ <laughs> ต้อง
อืม
และ
เคลียร์ไว้ก่อน
ต้องใช่เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่า
เอาไม่เอา
<laughs> อ่
ใช
ไม่เอาไม่ต้อง
า
่
ไป
เดินยัง
อะไร
อ่า
ไงไม่ไม่เดินมองคนอื่นหรือ
อืม อืม
อยากได้ทุกอย่างที่เราเห็นไม่ใช่อันนี้เรามาเที่ยวตรงนี้เรา
อืม
อืม
จะทำกิจกรรมตรงนี้กันนะลูกแล้วก็ทุกคนก็จะต้องเรียกขวัญตัวเองกลับบ้าน
ค่ะ อ
เพื่อืจะได้
ม
เออแม่เก่งนะอืม
ขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาว่ามาอยู่กับเนื้อกับตัวจะได้ไม่ฝันร้ายหรือว่า
อ๋อ อ๋อ
ไม่จิตใจจะได้ไม่ฟุ้งซ่านว่าทำไมฉันไม่ได้สิ่งนี้ทำไมอย่าง
อา
เออ
งู้นอย่าง
โอ้เป็น
แม่
นี้อย่าง
เคล็ดลับ
เก่งแม่
เงี้ยค่ะ
เป็นเคล็ดลับของคุณแม่แหมโอ้โฮคุยแล้วก็สนุกแต่สุดท้ายแล้วค่ะเวลาใกล้จะหมดต้องให้คุณแม่ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกที่ตอนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย
เก่งอืม
ค่ะ
หรือใครที่ตอนนี้แหมมีลูกยากเหลือเกินอยากจะมีไม่มีสักทีให้กำลังใจคุณแม่ที่ชมหน่อยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นให้กำลังใจคุณแม่ที่อยากจะมีลูกก่อน
ค่ะ
ก็อย่ายอมแพ้นะคะแล้วก็คือถ้าอยากมีลูกคือตอนนี้ก็สามารถไปปรึกษาแพทย์มีแพทย์เก่งๆหลาย
เออ
คุณหมอเก่งค่ะ
หลายคนเลยหลายที่เลยแล้วก็การทำอิกซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเครียดค่ะ
ค่ะ อืม
สิ่งแรกก็คืออย่าเครียดอย่าคิดว่าเราทำอะไรอยู่เพราะว่าคือถ้าเราเครียดเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปโดยที่
อืม
อืม
เราแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนคุณแม่ๆที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่และกำลังเจอภาวะอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
หนึ่งคือสติค่ะ
อ่ะ
อืม
เราต้องดึงสติตัวเองขึ้นมาก่อนนะคะเพราะว่าสติเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะมันจะ คือก่อนอื่นที่คุณแม่ทำเองเนี่ยคือนับหนึ่งถึงสิบ
อืมคือเรียกสติ
อืม เรียกสติก่อน
เรียกสติตัวเองถ้าไม่ไหวเดินออกก่อนเพราะถ้าเราไม่ออกนี่เราสามารถที่เราจะทุบลูกเราได้ตลอดเวลา
อืม อือ
อ
เพราะว่า
หือ
ด้วยความที่เราเขาเป็นลูกเราเราสามารถลงโทษได้แ
ืม
อื
ต่การลงโทษนั้นก็จะต้องมีขอบเขตค่ะ
ม
อืมเนี่ยแหละค่ะเป็นเคล็ดลับของคุณแม่นะคะที่มาบอกเอาติดตามกันได้ใครชอบน้องๆน้องๆน่ารักใน
อืม อืม
Facebook Baby แฝดห้าใช่ไหมคะอ่าฝากไว้ด้วยนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหมเป็นกำลังใจให้คุณแม่สู้ๆนะคะสตรองจริงๆเลย
ห้าคน